ช่วงนี้เป็นงานเทศกาล อาหารอังกฤษนะ
อืมอย่างเมนูปูที่ทุกคนตั้งตารอนะคะ
ก็
อันนี้เขาก็จะเกี๊ยวหยกนะ ทอดเนี่ย ไอเกี๊ยวหยกเนี่ยหากินได้ยากนะ ที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีร้าน เป็นทูน่านะคะ ที่เขาผสมมากับงาเนาะ ก็จะมีความนัวนัวคือมันอร่อยมากอะ่ะ เออ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นซุปปูนะคะ ซุปปูที่ไม่มีปู แต่มันคือซุปปูนะคะ ก็มิโซะปูเอาไว้เดี๋ยวกิน สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บเซตมาและก็อบลุงนะคะ วันนี้เราสองคนก็จะพาเพื่อนๆมารับประทานอาหารกันที่ Hapuna Lux Dining นะคะ ที่โรงแรม Prince Shinagawa นะ หลังจากที่เราไม่ได้มาทานที่เนี่ยนานแล้วเนาะหลายปีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในช่วงโควิดระบาดนะ ห้องอาหารที่นี่เขาก็ปิดไป ซึ่งปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งเปิดนะคะ เราก็เลยทำการจอง เนื่องจากเป็นวันเกิดพี่อบลุงนะคะ เราก็เลยจะมากินเพราะว่าเห็นพี่อบลุงบ่นว่าอยากกินปู ดังนั้นเราก็เลยจองมานะคะ ที่สำคัญตอนนี้ปูมีแค่มื้อดินเนอร์เท่านั้นนะคะ มื้อกลางวันไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ภายในห้องอาหาร Hapuna Lux Dining แล้วนะคะ ที่โรงแรม Prince Shinagawa นะ ก็ตอนนี้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเนาะอย่างเมนูปูที่ทุกคนตั้งตารอนะคะ อันนี้เขาก็จะมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะคะ ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็จะต้อง request เนาะโดยปกติเนี่ยเมนูปูมันจะมีมื้อกลางวันด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันนะคะเขาก็ลดลงนะคะ เหลือแค่มื้อเย็นอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเอ่อเมนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะคะ ก็จะเป็น British Fair นะคะ เทศกาลอังกฤษเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องอาหารเนาะ ก็คนจะไม่เยอะมาก เพราะว่าเรามาทานกันวันธรรมดาดินเนอร์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นแกงกะหรี่อังกฤษนะคะ เนื้อวัว ส่วนอันนี้ก็เป็นอุด้งค่ะ เป็นเมนูอุด้งเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกผักดองต่างๆนะคะ จะเห็นว่าทางโรงแรมเนี่ยเขาดีมากๆเลยนะ ก็มีการคลุมทุกอย่าง ส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนแบบถาดร้อนนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ก็คือเป็นอาหารจีนนะคะ ก็คือเป็นชิลลี่นะคะ เป็นกุ้งชิลลี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกติ่มซำทั้งหลายนะคะ โอ้ นี่นะคะ เป็นติ่มซำนะคะ ใช่ เชฟก็ใจดีมากมาเปิดให้เราดูนะ อันนี้ก็เป็นเอ่อพวก smoked salmon นะคะ เขาก็จะใส่มาเป็นแบบถ้วยๆอะไรแบบนี้เนาะ ดีงามมากๆเลย ก็คือเขาจะไม่ให้ อันนี้เป็นสมูทตี้นะคะ คือเขาจะไม่ให้เราหยิบเองนะ คืออยากได้อะไรก็คือต้องบอกกับทางเชฟไป แล้วก็เชฟจะเป็นคนหยิบให้เราทั้งหมดนะคะ เออ ก็เขาก็มีการจัดการที่ดีขึ้นนะ อาจจะดูแบบขัดใจเรานิดนึง ตรงนี้ก็เป็นพวกชาบูชาบู ใช่ ก็เป็นพวกชาบูนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บก็จะวนๆให้เพื่อนๆดูแป๊บนึง อันนี้เป็นซูชิค่ะทุกคน ซูชิเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องสั่งเนาะ แล้วก็ทุกจุดเนี่ยเขาก็จะมีแอลกอฮอล์ให้เราทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำต่างๆนะคะ สตรอเบอรี่ อ่า น้ำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นน้ำ herb ส่วนอันนี้ก็เป็นโซนเค้กนะคะ เรามาส่องเค้กกันนิดหนึ่ง เค้กยังน่ากินเหมือนเดิม ซึ่งเขาก็มีการจัดแบบวาไรตี้นะ หนึ่งจานก็คือรวมไปเลย รวมเค้กหลากชนิดไปเลยนะคะ จะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะที่แบบเราอยากจะกินแค่อันเดียวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เขา mix ทุกอย่างมาให้เราหมดแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นธีมอังกฤษนะ มันก็จะมีเมนูความเป็นอังกฤษ ตอนนี้เดินมายังไม่เห็น fish and chips เลยเนาะ แล้วก็มาส่องให้เพื่อนๆดูนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนไอศครีมนะคะ ก็จะเป็นทั้งเจลาโต้ แล้วก็โกดิว่า อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ มองบลังค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าเครื่องเนี้ยค่ะ เจ้าเครื่องเนี้ยมันก็จะเอ่อบีบมองบลังหรือว่าเกาลัดนะ เกาลัดเส้นลงมาให้เรา นี่สาวแซ่บเดินจะครบรอบละ เดี๋ยวเราไปดูตรงเพลทร้อนกันนิดนึงนะว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ตรงเพจร้อนเนี่ย ยังมี roast beef อยู่ไหม ที่พี่ยบลุงบอกว่าอร่อยมาก โอ้ โซนนี้เป็นโซนสปาเกตตี้นะคะ ส่วนโซนนี้ก็เป็นพวก เอ่อพาย ธีมอังกฤษเนาะเราก็จะมากับพาย fish and chips มาแล้วด้วยนี่อยู่ในนี้นะคะ อันนี้เขาก็เป็นครัวเปิดนะคะ ทอดให้เห็นเลย อันนี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็น roast beef แล้วก็มีแบบเป็นเบอร์เกอร์อังกฤษเนาะเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เชฟก็ทำแบบนี้เลย นี่ roast beef อยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้ถ้าเราอยากกินเราต้องมาต่อคิวนะ
เอาละครับ ถึงเวลาชิมกันแล้วนะ วันนี้สาวแซ่บเป็นเจ้ามือเลี้ยงอบลุงนะ มื้อละเท่าไหร่นะ
เจ็ดพันเยนยังไม่รวมภาษีและ service ค่ะ
เจ็ดพันเยนนะครับ แต่นี้ รวมหรือยัง
ยัง
โอ้น่าจะเกือบแปดพันเยนแล้วนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนสไตล์นะ เป็นแบบ เป็นแยกแยกจานต้องไปขอเป็น่
ใช
ชิ้นๆนะไปหยิบเองไม่ได้ นี่นะครับ เนื้อเนื้อ roast beef อืมอร่อยมากอ่ะนิ่ม
ใช่ไหมแต่ว่าต้องไปเข้าแถวเอาทีละจานนะ
มีคุณภาพมากเลยอ่ะ เขาแบบ grill แบบกำลังดีเลยอะ
อือหือ
อร่อยมากแต่ว่าต้องไปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาชิมอันนี้กันต่อเป็น Hapuna spicy curry นะ อันนี้เป็น แกงกะหรี่แบบญี่ปุ่น แบบเผ็ดนะ ไม่รู้เผ็ดจริงป่ะ นี่นะครับ อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย อืม
แต่เป็นเนื้อวัวปะ
เนื้อวัวเข้มข้นมาก
เนาะ
เป็น beef spicy นะครับ ส่วนปูเนี่ยเขาต้องออเดอร์ จากพนักงานที่เขารออยู่ตรงนี้นะ
ใช่
อืม
จะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราสามารถแบบหยิบเองได้เนาะตอนนี้ก็คือ
ก็ถ้าเพื่อนๆมากินก็จะเปลี่ยนไปนะ
ใช
อื่ม
ข้อที่มันไม่ดีก็คือแบบบางอย่างเราไม่ได้อยากกินอะแต่ว่าเขาจัดเซตรวมจานมาให้เราแล้วอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สาวแซ่บบอกนะ อันนี้เป็นพวกติ่มซำนะ ที่เขาจัดชุดมานะครับ เมื่อกี้ก็ลืมหยิบน้ำจิ้มมันนะอ๋อเขามีให้
อ๋อนี่ไงเขาให้ใช่
เขาก็จะมาเป็นแพ็คๆนี้นะ ไม่มีไปจิบไปจิ้มเอง <laughs> ไปตักเองนะ พูดง่ายๆว่าพยายามแยกชิ้นนะ
ซึ่งมันก็ดีแหละ เพราะว่ามันก็เขาเรียกอะไร
ดูไม่วุ่นวายดีนะ
social distance นะนะ
เออ
แบบไม่ต้องมาจับขวดซอสร่วมกันอะไรแบบเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน <coughs> เริ่มจากเสี่ยวหลงเปาก่อนแล้วกันนะ เสี่ยวหลงเปาซุปนะครับ เป็นซุป dumpling อืมใช้ได้
อร่อยเหรอ
แต่แป้งหนาไปหน่อยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นชิวไม เป็นขนมจีบชิวไม น่าจะเป็นขนมจีบกุ้งนะ คนญี่ปุ่นกินติ่มซำกับมัสตาร์ดนะแปลกดี
อืม
ที่ฮ่องกงคงไม่มีให้นะมัสตาร์ด อืม แอบแป้งเยอะไปนิดนึง แอบแป้งเยอะไปนิดนึง ยังไม่ถึงก็ดีครับ ช่วงนี้เป็นงานเทศกาล อาหารอังกฤษนะ
อืม
ก็จะมี อะไรที่เกี่ยวกับอังกฤษนิดหน่อยนะถึงแม้ว่าอังกฤษเขาจะไม่ดังนะ
อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้นะคะ ที่เขาทำสดๆเลยนะ ก็เป็นสปาเกตตี้หอย ไม่รู้ลายไหม แต่หอมอ่ะ ก็เป็นการกินสปาเกตตี้ด้วยตะเกียบนะคะ ชิมแล้วนะคะทุกคน อืม ที่อื้อหือนี่ไม่ใช่อะไรเค็ม เพราะว่าใส่ชีสเยอะนะ มันจะมีกลิ่นหอมของเปลือกมะนาวนะคะ เพราะว่าเขาขูดเปลือกมะนาวลงมาด้วย แต่หอยแบบใหญ่มากเลยนะ หอยตัวเบ้อเร่อเลย ผ่านผ่าน แล้วก็อันนี้นะ เป็นจานแรกเลยที่ไปหยิบ ก็เอบิชิลลี่นะคะ ก็คือเป็นกุ้งซอสพริกนะคะ ที่เขามากับแผ่นเกี๊ยวหยกนะ ทอดเนี่ย ไอเกี๊ยวหยกเนี่ยหากินได้ยากนะ ที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีร้านไหนทำ โอ้ อันนี้อร่อย เมนูคุ้นเคยนะคะ กุ้งซอสพริก ต่อมา อันนี้เป็นแซลมอนนะคะ มากับอะไรไม่รู้อะ แต่กลิ่นมันมีความส้มอะ แซลมอนไหมเนาะ แซลมอนสิ กินแล้วนะ อุ๊ย อันนี้อร่อย ใช้ได้เลย มันจะมีความเปรี้ยวๆนะคะ น้ำในเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ สาวแซ่บกินมั่วตัวมาก อร่อยใช้ได้ เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลาทูน่า คือการจัดการมันก็เปลี่ยนไปอะเนาะ ไม่เป็นเหมือนสมัยก่อนที่เราแบบว่าตามใจฉันอยากตักก็ตักนะคะ
ナイフとフォーク。
อืม อันนี้อร่อยดีอ่ะ เป็นทูน่านะคะ ที่เขาผสมมากับงาเนาะ ก็จะมีความนัวๆนิดนึง ดีงาม โอ้ อันนี้ต้องรีบกินนะคะ อันนี้เป็นเมนูชาบูนะคะ ซึ่งน่ารักมากเลยอะตะมุตะมิมีหมูหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ผักหนึ่ง หนึ่งล็อต ที่ เขาตักให้แบบนี้ได้ชิมแบบทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าเราจะได้กินอาหารที่มันหลากหลายแล้วก็วาไรตี้นะคะ กินแล้วนะ อืม อันนี้อร่อยอ่ะ มันเป็นชาบูชาบูที่เขาใส่พงสึนะคะ ที่มากับซอสยูสุโคโช อร่อยเลย มันจะมีความเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ นิดนึง แล้วก็หอมยูสุนะคะ อืม อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ที่ราดมากับพริก เขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำพริกเผาจีนเนาะ เหมือนใส่หม่าล่ามาด้วยอ่ะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบนะคะ หรือว่าโอกุระ น่าจะเป็นแนว healthy หน่อย สาวแซ่บก็ไม่รู้ว่าก็หยิบมาแบบเห็นคนหยิบกันนะคะ เป็นเมนูที่แปลกมาก ถ้ามัน work แล้วเดี๋ยวจะไปทำกินที่บ้าน นี่นะคะ เป็นเต้าหู้คัสตาร์ด โอ้ยกินยาก นี่นะคะ กินละเด้อ อืม เต้าหู้เขาจะมีความจืด แต่ว่าเนื้อสัมผัสคือพุดดิ้งเลย แล้วก็โอกุระมันจะมีความแบบ เหนียวเหนียวหนืดหนืดแล้วก็หวานนะคะ โอกุระก็คือกระเจี๊ยบเนาะ กินกับพริกกระเทียมเจียวเนี่ย คือมันอร่อยมากอ่ะ เออ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เป็นอีกอีกหนึ่งเมนูที่เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราลองซูชิกันบ้างนะคะ ซูชิเนี่ย เขาใส่มาให้เราเป็นแบบนี้นะคะ สมัยก่อนคือเราสามารถหยิบเองได้ อย่างเช่น เราไม่อยากกินมากุโระเราอยากกินแต่แซลมอน เราก็หยิบเองได้ แต่ว่าปัจจุบันอ่ะมันไม่ใช่แล้ว ก็คือเขาจะหยิบมาให้เป็นแบบนี้เนาะสาวแซ่บไม่แน่ใจว่าเราอ่ะสามารถออเดอร์ได้ไหมว่าแบบเออขอแซลมอนอย่างเดียวได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปลองนะคะ ซึ่งมันไม่ดีถ้าสมมติเราเป็นคนกินยากแล้วเราไม่ได้ชอบกินทุกอย่างนะ เราก็ต้องรับมาทั้งถาดแบบนี้นะคะ กินมากุโระก่อนใครเลย อันนี้นะคะเดี๋ยวจิ้มโชยุก่อน กินละเด้อ อืม ซูชิกลางๆ อืม ไม่กินก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือเป็นซุปปูนะคะ ซุปปูที่ไม่มีปู แต่มันคือซุปปูนะคะ ก็มิโซะปูเอาไว้เดี๋ยวกินกับปูเนาะ หืม อันนี้จะบอกว่าอร่อยหอมหวานปูมากค่ะ ดีงาม เดี๋ยวไปดูว่าเมนูต่อไปเรากินอะไรกันนะคะ
ครับ ก็มีแฮมเบอร์เกอร์สไตล์อังกฤษแล้วก็ marinate grilled beef นะ หมักเกลือ แล้วก็มีไก่นะครับ เมื่อกี้ไม่ให้ดูตอนแรกนะ อันนี้เป็น roast beef นะ ที่กินไปตอนแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ ชิมแฮมเบอร์เกอร์อังกฤษนะครับ เล็กน่ารักเชียว เมื่อกี้กินแมนหนึ่งละ อืม หลุด สรุปใช้ตะเกียบดีที่สุด อร่อยมากเลย ให้อภัย รสชาติดี ถือว่าผ่าน อันนี้น่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หมูนะ อืม อืม เนื้อ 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 อืม อร่อยนะ เดี๋ยวลองอันใหม่ให้นะครับ นี่นะ เนื้อกริล เนื้อยังแดงๆ เป็นแบบแรหน่อยนะ นุ่ม นุ่มหวานใช้ได้นะครับ มันเป็นเกรวี่ซอสนะ อืม ให้สาวแซ่บกินกินไก่ไหม อืม
ไว้ก่อนไม่มีจานกิน
โอเค เดี๋ยวไปกินต่อนะครับ ปูได้ลองยัง อืม อันนี้เป็นโซนน้ำนะครับ ที่เราจะเลือกกินชาก็ได้นะ อันนี้กาแฟนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนน้ำกรด มีให้เลือกมากมายเลย แล้วก็ไอซ์ที ไอซ์โคฮีนะครับ เอาน้ำเปล่าก่อนนะ นี่นะครับ อันนี้ก็มีผ้าเปียกนะ อ่าเดี๋ยวมากดกันต่อนะ กินอะไรดี กินแฟนต้าแล้วกัน เรียบร้อย เรียบร้อย นี่นะครับเราก็ไปตัก ข้าวแกงกะหรี่นะ ชาบูชาบูหมู อุด้งนะ เป็นแบบจีนนะครับ แล้วก็ปลาหมึก ดองเค็ม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เริ่มจากปลาหมึกก่อนเลยนะ อืม ให้มานิดเดียวมากเลย อร่อยเลย แต่มันน้อยไปหน่อยนะ หมดละ ชิมแกงกะหรี่นะครับ ใช้ได้เลยครับ เข้มข้นมาก ต่อไปจะชิมอุด้งนะครับ อันนี้เป็นแนวจีนนะ เขาบอกว่าเป็นแนว จาง จางจางจีจางจี้ อืม เค็มๆนะไม่ค่อยคุ้น เหมือนกินเต้าเจี้ยวอ่ะเรามาลองชาบูของญี่ปุ่นกันดีกว่า อันนี้เป็นหมูนะครับหมูแผ่น หมูสไลด์ พอใช้ได้ไม่ถึงอร่อยมาก
โอเคค่ะ กลับมารีวิวกันต่อนะคะ เนื่องจากอาหารเนี่ยเขามาแบบกระจุกกระจิกนะคะ มาอย่างละนิดละหน่อย ตอนนี้สาวแซ่บก็อันนี้คือสลัดนะ แต่เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นผักนะคะ เพราะว่าเต็มไปด้วยชีสนะ อันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าเชฟ เชฟสลัดนะคะ ใส่ใส่ชีสมาแบบประชดประชันมากอะ คือชีสเยอะกว่าผักอีกอะพี่อบดูดิ คือผักแบบหมกอยู่ข้างล่างนะคะ
ดีไม่ดีอ่ะ
ก็ถ้าคนชอบชีสมันก็โอเคไง แต่เราอยากกินผักไง ประเด็นแต่ผักคืออยู่ข้างล่างเดี๋ยวกินแล้วนะ โอ้แต่ชีสเขาอร่อยดีนะ กลิ่นไม่แรง อันนี้นะคะ เป็นอีกอันหนึ่งที่ไปหยิบมา ก็คือมันเป็นรวมมิตรซีฟู้ดนะ ข้างในเขาก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึกทาโกะนะคะ แล้วก็มากับเจลลี่นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นเจลลี่อะไร ก็ชิมแล้วนะคะทุกคน แยกรสชาติไม่ออก มันคือรสชาติอะไรนะ ไม่มีรสชาติอ่ะ ทำไมคุณหลอกอ่ะ ให้พี่โอ๊คกินก็ได้เนี่ย มันไม่มีรสชาติ ส่วนอันนี้นะคะ ก็คือเป็น อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบนะคะ ก็คือเป็นผักดอง สาวแซ่บอะชอบกินผักดองญี่ปุ่น เขาจะมีความดองเปรี้ยวอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเปรี้ยวอมหวานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหัวไชเท้าเขาดองมากับ ส้มยูสุ เออ มันจะหอมเข้ากันอะ อารมณ์อาจารย์บ้านเราอะ เอาไว้กินแก้เลี่ยนนะคะ แล้วก็เมนูนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นปลาหมึกค่ะ มันคือปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้เนาะ
อืมลองเค็มไม่ดังแบบใส่อะไรเค็มๆ
ปลาหมึกหมักอะไรสักอย่าง พี่โอ๊คบอกอร่อย แต่ว่ามันจะเค็ม กินแล้วนะ
กินกับข้าว
อืม รู้ละ ปลาหมึกเมนไทโกะ อร่อย เผ็ดนิดๆนะคะ
มันน้อยไปหน่อย
แต่เค็มมาก โลกแต่ทำหาได้เลย โอเค คิดว่าน่าจะหมดแล้ว เหลือเมนูขนมหวานเนาะ เดี๋ยวให้สาวแซ่บกินของคาวก่อนนะคะ เดี๋ยวพอถึงคิวขนมหวานแล้วก็ไอศครีมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมต่อค่ะ
นี่ก็เป็นซุปปูคานินะครับ แล้วก็ chicken wrap น่าจะเป็นพายเนอะ ได้เวลาชิมนะครับ อุ้ยร้อน <laughs> รู้แล้วทำไมเขาไม่ให้เราหยิบ อันนี้ นี่นะครับ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ กินซุปก่อนแล้วกันนะ ซุปมิโซะ มีปู หอมอร่อยอ่ะ แต่ปูมันเล็กๆไปหน่อย อืม กำลังดี ได้เวลาลอง Chicken Wrap <coughs> เหมือนพายเลยเนาะ เหมือนที่กินข้างในเป็นบีฟก็มีนะบางที หอมอร่อย หอมเนย กินแค่ตรงนี้เหมือนกินของหวานนะ อ๋อ มีไก่อยู่ข้างในมั้ง ร้อนเลยอะ แต่เป็นไก่นี่แหละ อืม ใช้ได้ เนื้อนิ่ม เหมือนเขาอบมานะ อบทั้งแก้วทั้งทั้งถ้วยเลย โอเคครับ ไปกินก่อนนะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ